ยกมือไหว้ยายตุ้ง อ้าวมายกโต๊ะนี่ให้แน่ว่าซั่น ไอ้เมยก็เลยว่าโอ้ยบ่เป็นตะยกมือไหว้ซ้ำไอ้เมยว่า ไหวปุ๊บใส่ปั๊บใส่ปั๊บเลย
ไหวปุ๊บ
น่ามีแต่ผู้สันใหญ่ๆเพิ่นว่า
แม่นความแล้วเนาะ อันก็เขาด่า
อ๋อ พอได้ใส่
ผู้ตุงค่ะ
อ๋อ <laughs>
เขาบ่มีคนงาน เขาก็นึกว่าหมู่เจ้ามาให้เขาเจ้าใส่
อ่า
เด็กเสิร์ฟเพิ่นสิว่าที่เลย
แมน แมน
บ่
แมนตัว
ใส่
แล้วบ่ได้มาเป็นเพื่อนกันนั่น
แมนตัว
เว้นเด็กเสียบ้าปอบ่เป็น
อ่า
ให้เสิร์ฟเสิร์ฟเองเลย
มันกำลังอันเตรียมต้อนรับพวกกันยาคู่เพิ่นละมั้ง
เอาคือบ่เขากิน บ่เขากินเขาแล้วบ่ บ่หิว
กินเท่านี้พอแล้ว
บ่หิว
นิดหน่อย บ่หิวค่ะ
เด็กเด็กเทพเด็กเทพ
ห้าวเอง นั่งทั้งนั้นแล้วเฮาเมื่อพอดีถือด่างถ้วย
อีหลี
อ่า
มันมาบางสิบคนนี่ล่ะ
ผู้ลงลูกหัวขาด
ถือล่างสวยแท้
นะ
โอ้ยเมื่อคืนเขากระล่าง
ล้าง
เขาต้องบอกเลยเมื่อคืนเขาจม
หยัง
มันเอาหัวเขาก็มาล้างถ้วยให้มัน
มันออกลูก
มันออกลูกมาล้างถ้วยให้มัน
คุณเต็มมงกุฎดิบ นั่นแหละติดใจที่แดงๆบ่
เขาเขาปุ้นนั่นแซ่บอยู่แล้วนะข้าวปุ้นน่ะ
ห้ามไปเพิ่ม
ขนมจีนน่ะอร่อยอร่อย
กิน
ขนมจีน
จัดเพิ่นสั่งเพิ่นเหลือบ้านน้องขมา
ไอ้ ทอดทอดไก่กินกับกินกับตำหงเท่านั้น
บ่แล้วมือจัก
ปีไก่ทอดเสียนี่ ไม่ต้องปีไก่ทอดเสียนี่ไม่ต้องใหญ่
มันมีสองเจ้าได้หนูอันนึงเจ้าอันนึงอันนึงอันนึงเจ้า
หอบหอบโอ้ สร้าง บ่นักกว่าเจ้าคือบ่ให้แน่นหอบมัน
เจนเจนเจน
เขายางมากเขายางมาก เขาเนี่ยเด้เขาเอิ้น
โทษข่อยข่อยเจ้าโทษ
บ้านคนเด้
ข่อยโทษเจ้าเจ้าโทษข่อย
นั่งอยู่
ในนี่มันหุ่นนะ
มามามาหัวหน้าหัวหน้านั่งใส่เลยหัวหน้าน่ะ
ในนี่มันหุ่น
ฮะหัวหน้าใหญ่นั่งใส่เลยเนี่ย
เออเออนั่น
<laughs> ว่า นั่งโต๊ะแล้วหัวหน้าบ่มีบ่มีหม่องนั่งเลยนี่อาหารเต็มไปเลย
อย่างกูหั่นเนาะ
หา หาเก้าอี้หาเก้าอี้มา มานั่งเถอะแล้ว
กินกันในห้องกันเนาะ
คน
เห็นไหมเห็นไหม เอาออกมาข้างนั้นเต็ม
อ่า
เขาให้ดังนี่เจ้าต่อถ้ามาตัวน้ามา
คนนั่งได้อยู่นั่นยับขยับขยับขยับเข้าไป
เขาปุ่นออกมานี่ค่อยๆเอามา
ไปงานเฮือน
โอ้ย
โอ้ยยากกระดาษ
ได้หรือบ่
ตอนแรกก็ยังว่างเยอะแยะอยู่
เออ บ่มีแนวเว้าได้
เออ
ไปจังไดแล้วมันยากก็ดอก
จักเอ็ดคนเดียวติ
ยากยังถามแน่
เอ้าเราพิมพ์หนังสืออย่างหันดี ตอนแรกเราก็สิไปจนหอดแจ้งตัว
อืม
เราก็สิไปแล้วแม่เนาะ
เออ ไปกันยากทุกคน เย็นได้ไปแต่ละงานงานมีเนี่ยตอนรับเพิ่นบ่
ฮะ
บ่บอก
เอาคือคือไปเอาไก่ถึงอยู่นี่ก็มีนี่
สิเฮ็ด
ว้าว
ขนาดที่ตาได้นะ เราเมื่อยแล้วจนว่าที่นี่
บ่ไม่กู
บ่ผู้สาวก็ยกอันถุงอันเดือนป่า ไม่เห็นเลย
ว่าสิบอกอยู่ เห็นยังไปแล้วครับ
พระเจ้าว่า เป็นห่วงเนาะ
เออ
มาเป็นพวกเพ้อผู้ใหญ่ที่กับเมื่อยกันนั่นนะ พวกคนนั้นนั่งอยู่
บ่กินข้าวเจ้านั่นน้องพ่อดีบ่เฒ่า
สีสังการไม่ปู่อยู่ที่ นั่นน่ะเห็นสูสองคนเขาล่อจับเป
ยายดี สวัสดีค่ะ
บอกมาย่ำไหนมือไหน
มาเลยสามสี่มื้อแล้วจ้ะ
ได้สิจบระบาดได้สิได้ทำงานระบาด
ทำแล้ว
เนี่ยดีแบบเดียว
เรื่องกันแล้วก็เหมยมารับอันดอกไม้น้องชาย
ไปนั่งข้างในแล้วสาย
นั่งโลดนั่งโลดนั่งหาเจ้าสู้เขา
ป้ายขึ้นไปแล้ว
คนแล้ว
หลังข้างเดียว
กินกับเผลอระบาดแน่
ย่ายหนึ่งปลา ซุปหน่อไม้เอาบ่ ชมบ่เขียนเอาบ่ แกงปลาเอาบ่
เอาเอามาเข้ามา
ไปยัย
ต้มต้มเนื้อนะเอาอยู่บ่ต้มเนื้อ
ว้าย
ไขมันเต็มเลย ไขมันเต็มอยู่ เนี่ยกินกับข้าวเจ้านี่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 
เอานะ
น้ำข้าวปุ้นนี่แซ่บเลย เอาติล่ะ กับน้ำข้าวปุ้นมันก็กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บตัวเนาะ
เป็นตำรวจ
น่า บ่เบิ่งแหละเอาอีหลีหั่นแหละเนาะมันก็แซ่บเลยแหละ
โอ้ยถึงถึงหอดตะวีสิ
โอ้
เรียนแล้ว ผมก็จะ
คันคันคันไก่ปานนั้นน่ะอีนาคผักขนงหมดแล้ว เห็นเห็นบอกเขาโฆษณานะ
เราเป็นจะย่านเถอะเว้ย เอ็ดยาวพลาดไปแล้ว
เออเอาเขาโฆษณาอยู่ดิ อัน โฆษณาไอ้พวกไอ้ Shopee พวกนี้ละลาซาด้านี่ละ ไปส่งของนั่นน่ะ มันมันจะเอาเงินให้ มันยืน มือยาวไปรวด ผู้ผู้ไปส่งแลนเลยนะ <laughs> บ่เอาเงิน
แย่นั่นแล้ว
ฮะ
เพิ่นมาได้ใหญ่นี่เอ็ม
เออไว้หั่นละมื้ออื่นเพิ่นละจะว่ากัน
บอกพ่อเขาน้ำแล้วไปใหญ่บอกเขาไหมแต่เนี่ยจะซ่อมกาดมันแล้วอยู่จะเอาน้ำไปเปิด
พระเณรเขาก็สิซอยตัวมื้ออื่น
อยู่ซื่อๆคนเขาหน้า
อ้าวมันก็เฮ็ดเป็นแล้วเป็นอย่างๆเขาเจ้าทางแสลมมาเนี่ยนักเรียนน่ะดิบ่มาบ่มาเคลียร์
พี่พี่น้ำเย็นลูก
น้ำเย็นนี่หันก็น้ำเย็น
นี่บอกทั้งนี่บอก
นี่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 
เอาตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้ใกล้ๆไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์ไอนี่อ่าอ่า
ก็ไม่หรอ
หลานเพอนอหลานเพอนอฮะหลานพออหลานหลานหัวหน้าใหญ่
แม่วัดนี่ก็ตัวดื้อ
อย่าอ๋ออย่าอ๋ออย่าอ๋อ
แมวลายไว้อยู่วัดนั่น
ใหญ่กว่าแมวอีก
อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
ก็ ก็ว่าให้ไปเอาพุ่นเด้ถังแดงพุ่นอ่ามันคนหาคือเก่าน่ะ
มันสิแยกไปเอาถังเงินมันดีแล้ว
อ่า
เธอกันโยกแห้งโพดโยกขานะโยกถึงแก้ว
อย่าอ๋ออย่าอ๋อ
บอกเป็นยังเอาไปยายด้วย
ดูโลละกว่ามาแจกบ้านนะมา
อ่าไปแจกไปแจกซั่น
เดี๋ยวไปโดดทั้งนั่งอยู่นี่อย่าไปแจกเสิร์ฟเสิร์ฟไหม
อันอันนี้เพิ่นบ่กินน้ำเย็นได้เด้ผู้เฒ่านี่
ยายบอกกินน้ำเย็นมันจะสดชื่นก็
สูนมาเลยแห้วพอแห้งแล้ว
อ่าเอา